ครับผมสวัสดีครับ ครับก็อยู่กับบ่าวพลคนสกลครับ ครับวันนี้ก็ รับนะครับน้อง เมกานะครับ HINO MEGA นะครับ เครื่อง jo5d นะครับ ใหม่ๆครับแกะกล่องมาสดๆจะเอาไปลองรถนะครับ เพราะว่ารถแมคโครบ่าวพล วันนี้ตัวเดินมีปัญหานะครับกำลังซ่อมนะครับเฟืองรูดนะครับเฟืองรูด คันนี้เอามาที่อู่ แสนสุขนะครับ อู่แสนสุขคาร์เพ้นท์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองรถนะครับ เดี๋ยวขับโดยพ่อผู้ใหญ่วันเฉลิมนะครับ
สวัสดีครับ FC วันนี้ลองรถใหม่ครับ <laughs>
เดี๋ยวเรามาลองดูนะลองความหอนนะครับพ่อผู้ใหญ่ ดูว่ารถมันหอนดีไหมนะครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียงกันนะครับ โอ้โหนะครับ ยางหอนนะครับยางหอน สวยๆครับสวยๆ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ดินกันนะครับ jo5d นะครับตัวนี้ jo5d 175 แรงม้านะครับ รถสวยๆนะครับ ไม่แกะกล่องนะครับ คันนี้ เอามาที่ 76 นะครับ เอามาที่ 76 เงินสดนะครับ เงินสด ไม่กล้าซื้อผ่อนนะครับ กลัวไม่มีเงินส่งงวดนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานนะครับ ครับผมมาถึงหน้างานแล้วนะครับ มาถึงทีมงานนะครับ ทีมงานเสียกุ้งนะครับ กอกุ้งนะครับ หรือกอลุ่งเรืองนะครับ เจ้า เมกาของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับใส่ดินนะครับ จะวิ่งออกมาได้ดีไหมนะครับ มาดูการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวดู เสียกุ้งนะครับ ตักดินก่อนนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เมกานะครับ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวถอยเข้ามาเอาดินกันนะครับ ครับเดี๋ยวให้เสียกุ้ง ตักดินใส่นะครับว่ากี่ตักนะครับเรามาดูนะครับ2แล้วนะครับ กับเจ้าฮิตาชินะครับ EX 200นะครับ รุ่น3นะครับ3นะครับ 4น่าจะ5ตักนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ3 เมตร 60นะครับ คอกทึบ50นะครับ แต่คันที่ บ่าวพลสั่งต่อของบ่าวพลกับของพ่อผู้ใหญ่ก็เป็น กระบะทึบอยู่ที่55ยาวที่3 เมตร 80นะครับ ก็จะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ จะใส่6ตักนะครับเห็นเกื้อมอีกตักหนึ่งแล้วนะครับ6ตักนะครับ โรยนะครับ6ตักโรยนะครับ โอเคนะครับสวยๆครับสวยๆ เดี๋ยวมาดูการออกตัวนะครับดูการออกตัวพ่อใหญ่บอกว่าเอาอีกครึ่งนะครับ6ไม่พอเอาอีกครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูการออกตัวนะครับ ตัวมาแล้วนะครับ ออกตัวมาแล้วนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ค่อนข้างหนืดนะครับตรงนี้ มาดู พละกำลังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สบายๆนะครับยังสบายๆ เพิ่มกำลังขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ หน้างานกันนะครับตรงที่ ลงดินนะครับ
อะ ไปแล้วบอก บ่เบิ่งแสลกก่อนบอก
มือเสียอยู่ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานนะครับเดี๋ยวดูภายในก่อนนะครับ ชุดแต่ง VIP นะครับ บอก VIP มันนี่คือภายในนะครับ ครับเดี๋ยวเราไป ที่หน้างานที่ ลงดินกันก่อนนะครับ ครับผมมาถึงหน้างานแล้วนะครับ มีรถพ่อผู้ใหญ่นะครับสหชัยนะครับ กำลังดันดินนะครับเดี๋ยวรอ เจ้า เมกานะครับ เจ้าเมกามาแล้วนะครับ วิ่งมาแบบสบายๆนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ กำลังเหลือๆนะครับคันนี้เครื่อง175นะครับ JO5D กำลังเหลือๆสบายๆเลยนะครับ 6 ตักครึ่งนะครับ6 ตักครึ่งเต็มกล่องนะครับเต็มกล่อง ดูนะครับ ไปเรื่อยๆสบายๆยังสบายๆอยู่นะครับ ตอนขึ้นมีเสียงนิดนึงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสบายๆดำแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะติดสติกเกอร์บ่าวพลนะครับคันนี้นะครับ สติกเกอร์บ่าวพลไว้นะครับ ทีมงานเรานะครับทีมงานเรา รถสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับก็ดูนะครับตัวนี้เป็นรถของ อูนะครับ แสนสุขคาเพ้นนะครับ ยังเหลืออู อีก3อูนะครับรถต่อสั่ง ทำ4 คันนะครับ สั่งมา4 คันมา อูแสนสุขคาเพ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ